สวัสดีครับ ใครที่กำลังหาไม้กันสั่น gimbal ที่ช่วยในการถ่ายภาพนะครับ วันนี้ผมจะแนะนำ Q18 นะครับ ซึ่งราคาไม่แพงเลย เขาจะมีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งมันจะช่วยในการถ่ายภาพรักษาระยะแนวตั้งหรือแนวนอนนะครับ แล้วเขาจะมีรีโมทแถมให้ ซึ่งมันสามารถถอดได้ แล้วก็เป็นไม้เซลฟี่ได้นะครับผมเนี่ยนะครับ ก็คือมันอเนกประสงค์มาก แล้วก็เป็นขาตั้งกล้องได้ด้วยนะครับ รีโมทเขาสามารถถอดได้นะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็สามารถหมุนมาเพื่อเซลฟี่ตัวเองได้ด้วยนะครับ เพื่อให้ไฟช่วยความขาวของเรานะครับ เนี่ยนะครับ เวลาเราจะเซลฟี่ตัวเองหรือถ่าย vlog นะครับ จะได้ไม่ต้องซื้อไฟเพิ่มนะครับ ซึ่งตัวนี้ตัวเดียวจบเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เขาจะมีไฟแถมให้ด้วย ซึ่งไฟเนี่ยมีหลายระดับมาก มีหลายสี แล้วก็จะมีโหมดติดตามใบหน้าด้วยนะครับผม ใช้ร่วมงานกับแอปพลิเคชันของเขานะครับ เนี่ยนะครับ Android เนี่ยใช้ได้ 100% นะครับ iPhone เนี่ยไม่ต้องห่วงใช้ได้แน่นอนนะครับ แล้วก็โหมดถ่ายภาพพาโนรามานะครับ ซึ่งควบคุมด้วยรีโมทนะครับ แล้วก็สามารถหมุนกล้องเป็นวงกลมด้วยนะครับผม เพื่อถ่ายคลิปแนวใหม่อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งการจะปรับแนวตั้งหรือแนวนอนสามารถควบคุมที่รีโมทได้นะครับ ตัวขาจับมือถือกางได้ 9 เซนติเมตรและรองรับความหนาของมือถือ 2 เซนติเมตร ตัวรีโมทเขาก็รูปร่างประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งวัสดุก้านเขาเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับ และไฟปรับได้หลายระดับมากเลยนะครับผม แล้วก็มีหลายสี เขาจะมีแอปพลิเคชันเพื่อใช้ในการรองรับการถ่ายภาพด้วยนะครับ เพื่อใช้งานร่วมกันนะครับ เนี่ยนะครับ ก็คือมีหลายโหมดมากเลยนะครับ ลูกเล่นเยอะมาก ถ้าใครใช้งานไม่เป็นเนี่ย สามารถถามทางร้านเลยนะครับผม ทางร้านมีคลิปสอนการใช้งานให้นะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยรีบจัดเลยนะครับผม ตัวนี้หายากนะครับ